สวัสดีครับพบกับช่องไกเอียสาวเที่ยวแล้วนะครับ วันนี้ก็เทศกาลหยุดยาววันแม่นะครับเอก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอุทัยธานีกับนครสวรรค์นะครับ ที่แรกที่เอจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวก็คือที่วัดถ้ำเขาวงนะครับ อยู่กลางป่าอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ วัดถ้ำเขาวงนี้ก็จะมีตัววัดเป็นทรงศาลพระภูมิแกะสลักด้วยไม้สวยงามมากนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ ตอนนี้กำลังพาเพื่อนๆขึ้นไปที่ศาลาทรงไทยแล้วนะครับ อันนี้ก็ชั้นแรกนะครับของศาลาทรงไทยก็จะบอกประวัติเกี่ยวกับ วัดถ้ำเขาวงนะครับ ก็คือก่อสร้างโดยพระอาจารย์สนองนะครับ เจ้าวาดวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีในขณะนั้นนะครับ ได้มาจารึกแล้วก็สร้าง วัดถ้ำเขาวงบริเวณนี้ซึ่งมันมีถ้ำหลายแห่งแล้วก็มีน้ำซับตลอดปีเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมนะครับ ชั้น2นะครับ ชั้นอริยบูชาก็จะมีรูปปั้นพระเกจิหุ่นขี้ผึ้งพระเกจิอาจารย์องค์ต่างๆนะครับ อย่างหลวงปู่ทวดหลวงพ่อโตนะครับ อันนี้ชั้น3ของอุโบสถทรงไทยนะครับ ชั้นสูงสุดนะครับ จะมีรูปภาพเกจิอาจารย์หลายองค์เลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับ พระพุทธชินราชองค์จำลองนะครับ เป็นพระประธานในโบสถ์นะครับ อันนี้ ถ่ายจากด้านบนโบสถ์ของวัดนะครับ ข้างล่างก็เป็นสระน้ำตรงหน้าวัดนะครับ ตอนนี้กำลังจะพาเพื่อนๆขึ้น ไปชมถ้ำเขาวงแล้วนะครับ น้ำตกตรงถ้ำเขาวงนี้ตอนนี้ไม่มีน้ำเลยครับ เพราะว่าฝนตกไม่ค่อยเยอะครับ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาถึง จุดสำคัญที่สุดของวัดแล้วนะครับก็คือถ้ำเขาวงนะครับ ก็อยู่ข้างหลังวัดนะครับ นี่ครับตัวถ้ำเขาวงนะครับ สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ อันนี้ก็สุดถ้ำแล้วนะครับ
แต่มันอยู่ไหนไม่รู้
ทำกลางเสียงป่าไผ่เสียสีกันนะครับ
รู้มันอยู่ไหน
นี่ก็อีกถ้ำหนึ่งนะครับถ้ำสุดท้ายแล้วนะครับ และนี่ก็ทางกลับนะครับ อันนี้ก็คือถ้ำลงครับนี่อันนี้ก็มีไว้เตือนสตินะครับ นี่ก็คือองค์พระนอนของวัดถ้ำเขาวงนะครับ ตอนนี้กำลังพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ท่องเที่ยวที่สองนะครับก็คือบ้านหมู่บ้านแก่นมะกรูดนะครับ ก็อยู่ บริเวณห้วยขาแข้งทางฝั่งทิศใต้นะครับ ตอนนี้เอก็พาเพื่อนๆมาที่ หมู่บ้านแก่นมะกรูดแล้วนะครับ อยู่ในบริเวณพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งตอนใต้นะครับ อยู่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีอนุสาวรีย์คุณสืบนาคเสถียรอยู่ด้วยนะครับ และก็มีป้าย ตำนาน7ผู้ยิ่งใหญ่แห่งห้วยขาแข้งนะครับ นี่อนุสาวรีย์คุณสืบนะครับ ผู้ที่ทำให้ห้วยขาแข้งกลายเป็นมรดกโลกได้นะครับ ตรายูเนสโกนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในพื้นที่มรดกโลกห้วยขาแข้งนะครับ ตรงนี้ก็คือสะพานแห่งความโชคดีนะครับ ข้ามห้วยลำห้วยเล็ก ๆ นะครับ ที่สุดท้ายที่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวในทริปนี้ก็คือ ปากแม่น้ำยมนะครับ อยู่ที่วัดเกยชัยเหนือครับอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ตรงหน้าวัดเกยชัยเหนือ นี่ก็จะเป็นจุดที่แม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านมาบรรจบกันนะครับ ด้านซ้ายมือนี้ก็คือแม่น้ำยมนะครับ มาจากที่พะเยาแล้วก็แพร่นะครับ ก็ผ่านสุโขทัย บางระกำพิษณุโลก แล้วก็พิจิตรแล้วก็มาสิ้นสุดที่ชุมแสงนะครับ ส่วนด้านขวานั่นก็คือที่น้ำไหลเชี่ยวก็คือแม่น้ำน่านนะครับ มาจากจังหวัดน่านนะครับ ผ่านเขื่อนสิริกิติ์อุตรดิตถ์พิษณุโลก พิจิตรแล้วก็ มา บรรจบกับแม่น้ำยมที่นี่ แล้วก็ไปบรรจบกับแม่น้ำปิงกะวังที่ ปากน้ำโพตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงเนี้ยจะเห็น สีของแม่น้ำสองสีชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับที่โขงเจียมที่เดี๋ยวนี้เห็นไม่ชัดแล้วด้วยเนื่องจากการสร้างเขื่อนของประเทศจีนครับ ฝั่งนี้เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ฝั่งแม่น้ำยมเนี่ยน้ำจะเป็นสีแม่น้ำสีปกตินะครับ สีจะออก จะเป็นสีแม่น้ำสีปกติ แต่ถ้าเป็นแม่น้ำน่านเนี่ยจะเป็นสีแดงขุ่นเชี่ยวมากครับ คาดว่า ซึ่งสาเหตุก็คงจะเป็นเพราะว่าป่าทางเมืองน่านโดนทำลายเยอะครับ ก็เวลามีฝนตกหนักก็จะกัดเซาะหน้าดินลงมานะครับ ส่วนทางแม่น้ำยมป่ายังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีครับ นี่ก็คือจุดบรรจบของแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยภาคกลางนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวชุมแสงเอก็แนะนำห้ามพลาดนะครับ มาเที่ยวที่วัดเกยชัยเหนือนอกจากมาไหว้พระธาตุแล้วก็ มาชมวิวแม่น้ำสองสีด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเจดีย์พระบรมธาตุเกยวัดเกยชัยเหนือนะครับ ก็ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยนะครับ ประมาณพ.ศ. 1906 ถึงพ.ศ. 1910 ถึงพ.ศ. 1912 นะครับ สำหรับคลิปเที่ยวอุทัยธานีนครสวรรค์ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ